อ่าญาติโยม นี่ก็ เป็นแปลงที่ เพาะลูกยางนะยางนา นี่เดี๋ยวก็จะขุดมันขึ้นขุดต้นที่ว่ามันออกงอกจากเมล็ดเนี่ย ขึ้นมานะแล้วก็นำใส่ถุงดำ นะ นี่ ขุดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ญาติโยม เห็นไหมนี่เป็นอย่างนี้ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยมันงอกออกจากนี่ออกจากเมล็ดที่อยู่ข้างในนี้รากมันก็จะลงดินเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ถุงดำ นะถุงดำที่โยมเห็นอยู่นั่น พระก็ทำแบบ เนี่ยทำแบบพอใช้ได้นะโยม ไม่เป๊ะมาก เพราะว่าเราก็ ไม่ได้เป็นผู้รู้เพียงแต่ว่าอ่าทำไปศึกษาไปอะไรประมาณนี้ญาติโยม นะดินมันน้อยไปเราก็ เนี่ย ทำแบบทำไปเรื่อยอะโยม ลองผิดลองถูกบ้างอะไรบ้าง นะ ใส่ดินเป็นก้อนเลย เอาวะ เดี๋ยวก็รู้โยมจะหมู่หรือว่าจะจ่า ขี้วัวหน่อยนี่โยมขี้วัวเป็นก้อนเลย นะ นี่ เสร็จแล้วหนึ่งถุงนี่ ใบมันกำลังจะงอกขึ้นตรงนี้โยมใบมันก็จะงอกขึ้นนี้ เดี๋ยวเราก็รดน้ำมันนะ หนึ่งถุงผ่านไป นะต่อไปถุงที่สองญาติโยมนี่ถุงที่สอง นะนี่ เนี่ยที่โยมเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเนี่ยที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยเป็นต้นที่งอกขึ้นมานะนี่ โยม ชัดๆเลยนี่คือ นะ ต้นที่ ใบงอกออกมาแล้วเป็นไง นี่ต้นที่ใบงอกออกมาแล้วโยม นะนี่ส่วนของรากมันก็จะอยู่นี่ เห็นไหมข้างเมล็ดมัน นะใบเดี๋ยวเราก็จะนำเนี่ยส่วนเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยโยมฝังลงไปในดินนะ ฝังลงไปในดิน ปกติมันจะต้อง เขาไม่ได้ปล่อยให้มันโตขนาดนี้ แต่ว่าพระไม่ค่อยมีเวลาโยม ไม่ค่อยมีเวลาทำสักเท่าไหร่ เอาแบบบ้านๆเลย เอาแบบง่ายๆ ดินมันก็จะมีทรายบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ ซื้อดินที่ไหนก็ใช้ดินในวัดซื้อขี้วัว ซื้อปุ๋ยบ้างโอ้โห กบหมดเลย กบต้นเลยโยม โอเค นะนี่ วับ เป็นไม่เป็นเดี๋ยวรู้กัน ต้นที่สองผ่านไป นี่โยม เห็นนะนี่ นี่ที่โผล่ขึ้นมาอยู่นี่นี่ อย่างต้นนี้ เพิ่งแทง นะเพิ่งแทงลง เห็นไหม เนี่ยเพิ่งแทงลง เนี่ยมันก็จะโผล่หน่อยเดียว อย่างเงี้ยง่ายเลย เราก็จะใช้ไม้แหลม ไม้แหลมจิ้มในถุง ไม้แหลมเนี่ยจิ้มไปในถุงไม่มีไม้แหลมใช้นิ้วเลยกันจิ้มนะแล้วก็เอาลงรากมันในตรงรากขาวๆมันเนี่ย ลงไป ปักไว้โอเคพอ เน่แล้วเราก็รดน้ำโอเค เดี๋ยวทำให้ดูสักหน่อยจะไปนั่งกอกดินต่อ ทำคนเดียว วันนี้ยังผู้ช่วยยังไม่มีมานะนี่เห็นไหมนี่ อย่ามาใกล้ๆก็ได้เอากล้องมาใกล้ๆนะ นี่ตรงปลายพั่วเห็นไหมนี่ นี่นะปลายพั่ว ถ่ายเอง กอกเอง นะนี่ เห็นอยู่เนาะ นี่นะในตอนนี้นะนี่ปลายพั่ว แซะลงไปเลย แซะมันขึ้นมา เออนี่ แซะมันขึ้นมา ชึบ นี่ นะนี่ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ฟิง เนี่ยเดี๋ยวเราก็นำไปปักในถุงดำโอเค ถุงดำที่เตรียมดินเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ถุงดำที่เตรียมดินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆประคบประงมมันหน่อย นะ ทำติดดินมางี้พระก็ว่าปักทั้งดินเก่าเลย ทำแบบทดลอง ใช้คำว่าลองผิดลองถูกดีกว่า นะ ครูบาอาจารย์สอนเรามาแล้วเราก็ต้องมาเป็นครูบาอาจารย์ตัวเองอีกทีนึง นะถ้ามันสำเร็จมันก็ โอเคไปถ้ามันไม่สำเร็จก็ถือซะว่าเป็นการลองผิดลองถูก เพราะชีวิตคนเราไม่มีใครทำถูกเสมอ ทุกคนก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเป็นธรรมดา นะ จัดไป ต้องเบาๆกับมันแต่ว่าเบาไม่ได้ มือหนักไปหน่อย รุนแรงไปนิดนึง นะต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งเอาต้นนี้ละกัน นี่ต้นที่โผล่มาแล้ว ชึบ ดูใหม่นะ วับ นี่ โอ้โห อุดมสมบูรณ์มาก อุดมสมบูรณ์มาก อุดมสมบูรณ์ไม่อุดมสมบูรณ์ดู กิ้งกือ นี่ต้น ขึ้นแล้วเป็นไงสวยงาม ต้นขึ้นสวยงามโอเค ต้นนี้ โอ้โหโยม นี่กิ้งกือ ไม่ได้มีแค่กิ้งกือ นี่ไง ไส้เดือน มีไส้เดือน นี่ ไส้เดือนพรวนดินอย่างดี นะต้นนี้ต้นใหญ่แล้ว นี่ ต้นใหญ่แล้ว เดี๋ยวถอนถอนหญ้าออกก่อน วัชพืชเราจะปักทั้งดินอย่างนี้เลย โยม เทออกหน่อย นี่นะปักทั้งอย่างนี้เลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเรารดน้ำมัน โอเคเดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้เจริญพร